บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากสาครโรจน์คำลือ คนต้นแบบการอนุรักษ์ป่าและน้ำ ป่าไม้และแม่น้ำลำคลอง ถือเป็นหัวใจสำคัญในการดำรงชีวิตของทุกสรรพสิ่ง
ป่าเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นที่มาของสรรพสิ่งทั้งหมดทั้งมวล ถ้ามองแคบลงมาก็คือเรื่องปัจจัยสี่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็ก็เริ่มมาจากป่า เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้ามีป่า อย่างอื่นมันก็จะตามมาหมดแหละครับ
อาจารย์สาครโรจน์คำลือ ซึ่งเป็นอาจารย์ประจำโรงเรียนจันจว้าวิทยาคม อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์ผืนป่าและน้ำให้ดำรงไว้อยู่คู่ลูกหลาน
แต่วิธีการหรืออะไรต่างๆตัวอย่างต้นแบบก็มีทั่วแผ่นดิน เพราะนั้นเนี่ยต้องต้องต้องผ่านความคิดก่อนแล้วก็ โชคดีในประเทศไทยของเราก็มีตัวอย่างมีต้นแบบมีอะไรต่างๆอีกเยอะแยะโดยเฉพาะในหลวงของเราก็เป็นต้นแบบอยู่หลายๆเรื่อง เราเราทำมาอย่างต่อเนื่องพอถึงเวลาก็ก็ก็จะมี ชุมชน มามามาให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือครับ
อาจารย์สาครโรจน์คำลือ คือผู้อุทิศตนเพื่อผืนป่าและน้ำ ผู้ทำรงไว้ซึ่งความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติ ให้คงอยู่สืบไป ไทยเบฟขอบันทึก สาครโรจน์คำลือ คนต้นแบบด้านการอนุรักษ์ป่าและน้ำ เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน